สวัสดีค่ะนวสนาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าทอยกดอกนะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตร เป็นทอยกดอก สองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรนะคะ เป็นลายสับปะรดยกดิ้นทอง อันนี้เป็นดิ้นทองนะคะ สองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตร ตัดได้ทั้งชุดค่ะ เจ หนึ่งเจ็ดห้าแปด เจ หนึ่งเจ็ดห้าแปด แปดพัน บาทค่ะ เนี่ยนะคะ ลายเต็มผืน สีสวย ลายสวยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเดือนแห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวต้องรอชมคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ